พูดไปแต่ร้อนเลย เปิดไลน์ได้แล้ว เปิดไลน์ได้แล้ว ร้อนเลยอ่ะ ใช้แฮชแท็กที่ผมส่งให้
Hello Zeekr
อะไรนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช้แฮชแท็กที่ผมส่งให้ ไม่เป็นไรเปิดไลน์เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับทุกคน เรียนเชิญหน้าเวทีได้เลยนะครับ และเราอยู่กันที่ Bangkok International ในครั้งนี้นะฮะงานในครั้งนี้ของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห นี่มาเรียนเชิญฮะเรียนเชิญเรียนเชิญฮะเรียนเชิญฮะเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยฮะ เราอยู่กันในงาน Bangkok International Motor Show 2025 นะครับ และเราอยู่กันที่บูธของ Zeekr นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่านุ้ยลงมาจาก Zeekr 009 นี่รถตู้ระดับผู้บริหาร รถไฟฟ้า 100%นั่งสะดวกสบาย นุ้ยนั่ง Zeekr 009 มางานในครั้งนี้เลยนะครับ และวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆ ทุกคนก็รอคอยที่จะได้พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของ Zeekr เช่นกัน ก็คือ Friend of Zeekr นั่นเอง เพราะเราจะเปลี่ยนพื้นที่เวทีของ Zeekr ตรงนี้ ให้ลุกเป็นไฟกับการ battle กันของ Friend of Zeekr ที่มากันถึง 2 คนด้วยกัน ใครมาครับวันนี้ ใครมาครับ ใครมาฮะ พร้อมเจอหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ Friend of Zeekr คนแรกเลย แจ็คกี้ จักริน ส่งเสียงมาแล้ว ส่งเสียงมา ส่งเสียงมา สวัสดีครับ สวัสดีครับแจ็คกี้ ยังไง ยังไงคุณ ทักทายหน่อย ทักทายหน่อยฮะ
สวัสดีครับทุกคนผมแจ็คกี้จักรินนะครับ Friends of ZEEKR ครับ
Friends of Zeekr ฮะ
ครับ
นะครับ ไม่มาแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะยังมีอีกหนึ่งคน
ใช่
ที่มาด้วยและจะมา battle กันบนเวทีแห่งนี้
ใช่ครับจะมา battle กันเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พร้อมไหมจะเจอ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเบกกี้ รีเบคก้า เป็นอีกหนึ่ง Friend of Zeekr นะครับ เชิญเลย ดูแลคุณดูแลหน่อยคุณดูแลหน่อย เอาเสียงมาเสียงมา เบกกี้ทักทายแฟนๆหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ beckyarmstrong นะคะ
นี่นะฮะ Friend of ZEEKR ทั้งสองคน ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะ battle กันทำให้เวทีนี้ลุกเป็นไฟ แอบรู้มาได้ยินข่าวล่ามาเร็วว่าทั้งสองคนเนี่ยมีโปรเจกต์พิเศษมีการถ่ายแบบร่วมกันจริงไหมฮะ
จริงครับ
อุ๊ย
จริงค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ก็จริงๆวันนั้นเราถ่ายไปสองเล่มเลยเนาะมีทั้ง
ใช่
L'Officiel แล้วก็ L'Officiel Homme
ใช่ ก็เป็นสองลุคที่ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ก็ได้ถ่ายกับ Zeekr สองรุ่นด้วย
ใช่
บรรยากาศเป็นยังไงฮะ
บรรยากาศวันนั้น
การถ่ายทำ
ร้อนมากครับ
วันแรกร้อนเนาะร้อนมาก
แต่ว่าก็สนุกดีครับผมก็ไม่คิดเลยว่าการถ่ายแฟชั่นกับรถมันจะสนุกขนาดนี้เลย
และการที่ได้เป็น Friend of ZEEKR ของเราตรงนี้เป็นไงบ้างฮะรถของเขาเป็นยังไงฮะ
ก็รถของเขาจริงๆแล้วผมว่าเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากแล้วมันก็ Luxury Premium มากครับ
เบกกี้ล่ะ
จริงค่ะ รู้สึกว่าเหมาะกับจริงๆ ทุกคนเลยเนาะตอนนี้แล้วแบบ
ใช่
มันเป็น future technology สุดๆ เลยอะ
เห็นไหมสำเนียง Future Technology
ใช่
นี่ตรงนี้แหละนี่ต้องเขาเท่านั้น
เพราะว่าแบบ มันมีแบบ innovation
อ่า
นี่ สู้
เริ่ม battle เลยเหรอ
สู้ไปสิ ซึ่งแบบว่า so amazing
อ่าใช่
ใช่
มากๆ
yes yes
Imagine Beyond กับ ZEEKR
ใช่
นะฮะโอเค
ค่ะ
วันนี้เป็น of ZEEKR มาแล้วทั้งสองคนเลยนะฮะแฟนๆมากันเยอะมากอยากจะให้บรรยากาศมันแบบสนุกมากขึ้นร้อนแรงมากขึ้นเลยอยากจะได้ผู้โชคดีฮะฝั่งแจ็คกี้หนึ่งคนฝั่งเบกกี้หนึ่งคนนะครับที่จะได้ขึ้นมาเล่นเกมบนเวทีดีไหมฮะทั้งสองคน
ดีมากครับ
ดีเลยค่ะ
ดีนะฮะวิธีการหาผู้ที่จะขึ้นมาเล่นเกมบนเวทีนั้นไม่ยากครับหนุ่ยมีเลข1ถึง20นะครับ1ถึง20ใครชอบเลขไหนให้ลั่นเลขอุ้ยลั่นเลขใช้คำว่าลั่น <laughs> ให้พูดหมายเลขออกมานะครับและถ้าตรงกับหมายเลขของเราที่อยู่ตรงนี้ คนแรกจะได้ขึ้นมาอยู่ฝั่งของแจ็คกี้นะครับโอเคไหมฮะเข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจนะโอเคถ้าพร้อมแล้ว1ถึง20ชอบเลขอะไรฮะ5 5ยังไม่ใช่ครับ4มีใคร4 4ไม่ใช่ฮะ7ไม่ใช่ฮะ2ไม่ใช่ครับ12ไม่ใช่ฮะ เท่าไหร่ฮะ8ไม่ใช่ครับ15ไม่ใช่ครับ9 9ไม่ใช่ฮะ14ไม่ใช่ฮะพี่งานจะเลิกไหมอ่ะ งานจะเลิกแล้วนะ11ไม่ใช่ฮะ เท่าไหร่20ไม่ใช่ครับไม่เจอเลยอ่ะ เท่าไหร่ 18 10เท่าไหร่13ไม่ใช่ครับ14 4ไม่ใช่10ไม่ใช่ฮะ1 1ไม่ใช่ครับ เท่าไหร่6 16ไม่ใช่ฮะ17ไม่ใช่ฮะ เท่าไหร่19ไม่ใช่ครับ ไม่เจอแล้วฮะวันนี้ไม่ต้องขึ้นมาแล้วฮะ
เมื่อไหร่จะเจอ
24ไม่ใช่ครับ 1 to 20เท่าไหร่15ไม่ใช่ฮะ ยังไม่เจอเลยอ่ะ18 18พบแล้วฮะผู้ชนะของเราครับ18แล้วเราจะสื่อสารยังไงกันดีอ่ะเบกกี้ช่วยพี่แจ็คกี้ช่วยพี่
18 ใช่ไหมคะ
ใช่18 ถูกต้องฮะ
โอเค Hi.
โอเค ตอบถูกฮะเชิญเลยครับเชิญ on stage ครับ เอาละอีอ๋อ inter fan อ๋อ welcome on stage ครับเชิญครับเชิญฮะเชิญเลยฮะปรบมือนะครับปรบมือหน่อย เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว โอเคคุณจะอยู่ฝั่งแจ็คกี้นะครับโอเค เราจะสื่อสารกันยังไงดีคะเนี่ยทางนี้ฮะมิกนี่ฮะตรงกลางฮะตรงกลางฮะ โอเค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 ตรงกลางฮะ center center โอเค นี่โอเคเอาล่ะเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว เขารู้ไหมว่าเขาอยู่ฝั่งแจ็คกี้อ่ะเขารู้ไหม
You know,
You're on Jackie's side.
you're my team,
Jackie?
you know?
Your Jackie team
Yeah.
Yeah, you're Jackie team.
Jackie team yes
Yeah.
okay
No.
no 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 it's a game it's a game it's a game no game ตายตายแล้วทำไงดีวะเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องแล้วพี่เป็นเรื่องแล้วโอเคเป็นเกมนะอธิบายเขาหน่อยนะฮะโอเคนะครับโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมารู้จักกันแล้วกันนะฮะไปดูฝั่งเบกกี้บ้างฮะใครจะได้อยู่เบกกี้ทีมนะฮะ1 ถึง 20เลือกเลขมาฮะ5 5ไม่ใช่ครับ เท่าไหร่2ไม่ใช่ฮะ18ไม่ใช่ครับ19ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ12ไม่ใช่ครับ2ไม่ใช่ครับ8ไม่ใช่ครับไอ้8 8ใช่ฮะ8ใช่8ใช่มาครับมา
Who is it?
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ขอโทษ
อ้าว แรงมาก พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ย
พี่เฉลยคืออะไรขอดูหนึ่งทีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเกือบโอเคโอเคอะไรนะใจเย็นใจเย็น8ไม่ใช่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งใคร
เก้าเก้าหรือเปล่า
เท่าไหร่18ไม่ใช่19ไม่ใช่ตอบว่า9 9เชิญขึ้นมาฮะ ขอโทษอ่ะ โอเค พี่อยู่ทีมใครเนี่ย ทีมเบกกี้โอเค โอเคเอาละเราได้ inter fan ที่ โอเค ยืนด้วยกันใครตอบได้ได้เลยไม่ใช่ปัญหาใครตอบได้ได้ไม่ใช่ปัญหาโอเคนะฮะ สลับฝั่งกันฮะ
I no.
โอเคฮะ อ๋อมีล่าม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 ช่วยโอเค โอเคนะฮะ โอเคทั้งสองคนแนะนำตัวเลยฮะคุณพี่ชื่ออะไร พี่ MB ชื่อตั้งแต่เกิดเลยเหรอพี่ MB คุณพี่ อ๋อถูกเรียกไปแบบพี่ MB ฮะ Introduce yourself ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อพูดจีนพูดจีนเลยฮะมีล่ามฮะ Introduce yourself ฮะ Name
江省西
โอ้ยากเลยยากกว่าเดิม
江省西
เซียนเหยินซี่คุณเซียนเหยินซี่
江省西
โอเค
省西省西
โอเคนะครับวิธีการคือแจ็คกี้และเบกกี้นะครับจะเห็นคำศัพท์ด้านหลังนะครับทั้งสองท่านจะต้องทายให้ถูกว่าทั้งสองคนใบ้
ครับ อ่าฮะ
คำว่าอะไรถ้าทายถูกคือผู้ชนะ
อ่า
นะครับโอเคไหมฮะทั้งสองคนถามว่าผู้ชนะจะได้อะไร จะได้อะไรฮะผู้ชนะ ได้เสียงปรบมือจากแฟนๆทุกคนฮะโอเคไหมทุกคน
แน่ใจค่ะ
โอเค
โอเค
You guys understand?
เออ
You want to translate?
เออนี่มีคน translate แล้วฮะ
一会儿我们做一个游戏，Becky 和 Jackie 会给我做一个手势，我猜这是什么名词。
เออ เออ โอเค
谢谢你。
ให้เขาเป็นพิธีกรไปเลยฮะ โอเคมาฮะถ้าพร้อมแล้วนะเดี๋ยวคำศัพท์จะขึ้นนะเริ่มจากแจ็คกี้เป็นคนใบ้คนแรกเบกกี้เป็นคนใบ้ต่อใบ้สลับกันไปสลับกันมารู้ว่าคำนี้คือคำว่าอะไรให้พูดออกมาผู้ชนะจะได้เสียงปรบมือดังลั่นฮอ
ครับ โอเค
ZEEKR แห่งนี้นะฮะโอเคไหมฮะ โอเคไหมฮะ
โอเคครับ
โอเคถ้า
โอเค
พร้อมแล้ว ลาคุณล่ามช่วยหน่อยนะฮะ
แจ็คกี้เริ่มก่อนใช่ไหมครับ
แจ็คกี้เริ่มก่อนโอเคคำศัพท์มาเลยทั้งสองคนห้ามหันหลังนะครับ
เบ
ห้ามหันหลังฮะ
เบก เบกดูได้ปะ
เบกกี้ดูได้แจ็คกี้ดูได้
เบก อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคทั้งสองคนต้องใบทั้ง
อ๋ออ๋อ โอเค
ห้ามหันหลังนะครับโอเคคำศัพท์มาได้เลยครับ
อ๋อ
ว้าว
แจ็คกี้เริ่มก่อนใบ้ว่า
Relationship of me and Becky.
Worker
A little bit, a little bit.
relationship.
Yeah.
ได้ไหมพี่ได้ไหมไม่ได้
อ๋อ
คุณพี่ MB ใช่ไหมฮะคุณพี่ MB ตอบว่า ทำไมพี่รู้ ทำไมถึงตอบคำนี้เพราะอะไรฮะ ไม่ติดปากไม่ติดปากพี่ เพราะ
เพราะน้องเป็น Friend of ZEEKR
ใช่
แล้วเราก็มาเพราะน้อง
ก็เลยตอบว่า
Friend of ZEEKR
ปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับทุกคน้
โอ เก่งมากนี่ใบ้แค่คำแรกเองนะ
เก่งมากเลย
เพิ่งใบ้คำแรกได้เลย
เนี่ย
อ่าเก่ง
อ่ะ
เออ
มาก
เบกกี้ยังไม่ทันใบ้เลยอ่ะคุณพี่คุณรู้ตัวใช่ไหมครับว่าคุณแพ้แล้ว
จริง It's okay.
คุณแพ้แล้วโอเคไหมฮะวันนี้โอเคนะ
It's okay. It's okay.
อยู่ไทยกี่วันฮะอยู่ไทยกี่วัน กี่วันฮะ
ชุด
2 วัน2 วันวันที่2แล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่วันนี้วันที่สองปะ
วันที่ 2วันที่2แล้วแล้วอย่าบอกนะครับว่าคุณจะซื้อ Zeekr ด้วย ซื้อไหมฮะ คือ ซื้อฮะซื้อปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อยฮะขอบคุณครับ thank you thank you ลงครับเชิญฮะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนี่ผู้ชนะยืนรับเสียงปรบมืออีกทีหนึ่งคุณพี่เอ็มบียืนรับเสียงปรบมืออีกทีหนึ่ง
อ๋อ
โอเคนี่เอาล่ะทุกคนนะปรบมือกับผู้ชนะหน่อยครับ นี่ขอบคุณฮะ
เก่งมาก
ได้แค่นี้นะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับพี่
ครับ
สุดๆครับพี่
รางวัลคือเสียงปรบมือครับ
ครับดีใจด้วยนะฮะ
อ๋อมีแค่ข้อเดียวเหรอ
ได้ครับ
ใช่ไหมครับเดี๋ยว
ต่อไป
ค่ะ
ในฐานะ Friend of Zeekr
ครับ
อ่าฮะ
Zeekr เตรียมของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณสองคน
ว้าวคืออะไร
อ๋อ
แต่จะได้ง่ายๆมันธรรมดาไปเพราะนี่คือบูธของ Zeekr นะฮะและนี่คือเวทีแห่งการ battle เรามีการปิดตาทั้งสองคนและให้จับลงไปในกล่องนั้นและให้ถ่ายว่าของในกล่องนั้นคืออะไร
อืม
ซาวน่ากลัว
ได้เลยฮะ
ดูน่ากลัวใช่ไหม
ดูจะน่ากลัว
กลัวอะไรปะกลัวกบไหมกลัวไหม
ก็
กลัวสัตว์เลื้อยคลานไหมฮะ
งูอะไรอย่างเงี้ย
เบกกี้กลัวสัตว์เลื้อยคลานไหม
กลัวแต่คงไม่ได้เอามาเนาะ
แจ็คกี้กลัวไหมล่ะ
กลัวกลัวเหมือนกันครับ
โอเคก็แน่นอนอยู่แล้วถ้ากลัวอะไรเขาก็จะเอาสิ่งนั้นมานะฮะเพื่อที่จะให้เกิดบรรยากาศ <laughs> โอเคปิดตาได้เลยฮะ ปิดตาได้เลยครับ
ถ้าปิตัส
หนูสามารถแค่แบบนี้ได้ไหมคะเพราะว่าแบบ
ได้ ได้อย่างนี้แล้วกัน ปิดตาหลับตาก็ได้หลับตาก็พอหลับตาก็พอโอเคสบาย
มันแค่ แบบ
หลับตานะอ่ะถ้าพร้อมแล้วหลับตาฮะ กล่องมาครับห้ามหลีตาดูนะ นี่คือของขวัญสุดพิเศษที่ทาง Zeekr มอบให้นะฮะ Friend of Zeekr ของเรา
กันแดดนี้
นี่
มายัง
ยังฮะใจเย็นๆฮะใจเย็นๆ น่ากลัวไหมแฟนๆว่าไง น่ากลัวมากอย่าลืมตานะฮะอย่าลืมตานะฮะโอเคพี่ต้องเปิดกล่องพี่ต้องเปิดกล่อง พี่ต้องเปิดกล่อง
น่ากลัวไหม
โอเค
โห Ring. Oh.
ถ้าอยู่กับตัวแล้วถ้าพร้อมแล้วเปิดตาได้เลยฮะ เปิดตาได้เลย
Oh.
นี่อัพเซตดักฮะได้นกเป็นที่เสือไป
อ๋อ สวย
น่ารักตบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ เอาล่ะ วันนี้นอกจากทั้งสองคนจะได้ของรางวัลพิเศษจาก ZEEKR ไปแล้วนะครับ วันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันพิเศษด้วยวันอะไรฮะ วันนี้เป็นวันอะไร วันเสาร์
วันนี้เป็น
วันอะไรวันอะไร
เรื่องอะไร
วันนี้เป็นวันเกิด
วันอะไรวันอะไรนะฮะ อะไรนะฮะ วันเกิด
น่ารักสุด
แจ็คกี้ฮะทุกคน
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. To you. Happy birthday.
ไปไปน้อง Happy birthday to you. โอ้โห เล่นใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก อลังการมาก วันเกิดแจ็คกี้จักรีนนะทุกคน นี่ Happy birthday แจ็คกี้ฮะ Day to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
前面人怎么越来越多了？
โอเค ด้วยกันเลยฮะด้วยกันเลยฮะ
哪儿来哪里来的？
เอาล่ะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับวันเกิดแจ็คกี้ด้วยวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราจะให้เบกกี้เป็นคนอวยพร <laughs> แล้วขึ้นไมค์ไปแล้วด้วย
ให้ทุกเรื่อง ก็ขอให้พี่แจ็คกี้มีความสุขกับทุกวันสุขภาพแข็งแรง อยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็ ขอให้
ครองส่วนแบ่งทางการตลาดอันดับหนึ่งของตลาดรถกระบะไฟฟ้าในประเทศจีน โดยจีลี่ริดาร่าถือเป็นแบรนด์รถกระบะไฟ พลังงานไฟฟ้าคันแรกในกลุ่มจีลี่โฮลดิ้ง
อย่างก็จะรอ support ทุกอย่าง
ว้า
ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทรถยนต์ชั้นนำระดับโลกที่มุ่งมั่นพัฒนารถยนต์พลังงานใหม่
วปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยฮะ สุขภาพแข็งแรงสมหวังทุกประการ
โดยจีลี่วิดาร่า
ร่ำรวยและรุ่งเรืองฮะ Happy Birthday แจ็คกี
ได้นำความโดด เด่นทางด้านเทคโนโลยีการผลิตรวมไปถึงการควบคุมคุณภาพของกลุ่มจีลี่
้ เอาล่ะสุดท้ายนี้ครับ Friends of ZEEKR ของเรานะฮะได้มาร่วมงานในครั้งนี้แล้วมีดอกไม้มอบให้ด้วย
มาเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์กระบะพลังงานไฟฟ้า ที่จะมาสร้างไลฟ์สัไตล์รูปแบบใหม่
นี่คร บ เดี๋ยวมอบให้กับใครก่อนดีฮะ
รองรับการใช้งานหลากหลาย
มอบให้กับเบกกี้ก่อนเลย
และสภาพถนนที่มีความแตกต่าง ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของกลุ่มครอบครัวรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว วิดาร่า RD6 รถกระบะพลังงานไฟฟ้า 100%พลังงานน้ำมันและคล้ายกับ SUV ฟังก์ชันหลายหลายอย่างโดดเด่นในด้านการออกแบบ สมรรถนะ และความอัจฉริยะในแบบฉบับของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วได้อย่างน่าประทับใจ ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง พร้อมการขับขี่ที่นุ่มนวลและสะดวกสบายสไตล์ SUV มาพร้อมระบบความปลอดภัย และระบบช่วยขับขี่ที่ครบครัน พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่รองรับทั้งการเดินทาง ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีการประหยัดพลังงานที่โดดเด่น ค่าบำรุงรักษาและค่าใช้จ่าย